สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบเจอกับคุณครูแนนซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแนนซี่ก็จะพาเด็กๆ ไปอ่านสระอาค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่า วันนี้คุณแนนซี่มีเพลงปรบมือมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆดูคุณแนนซี่ก่อนหนึ่งรอบนะคะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ รอบนี้ให้เด็กๆทำไปพร้อมๆคุณแนนซี่เลยนะคะ 1 2 3มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ปรบมือปรบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ มีใครทำทันบ้างคะเด็กๆ เก่งมากๆเลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยนะคะ ไปกันเลย
เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นวงกลมจุดสีแดงๆอันนี้ไหมคะ ให้เด็กๆเอานิ้วชี้ขึ้นมา ชี้ตามวงกลมจุดสีแดงเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บทที่ 1 อ่านคำประสมสระอา สระอาทำท่ายังไงคะเด็กๆ เอานิ้วชี้ขึ้นมางอแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆเห็นรูปอะไรคะ คนนี้รูปใคร รูปคุณตา ต่อไปรูปอะไรคะเด็กๆ รูปนี้ รูปยา ต่อไปรูปนี้ ลูกศรชี้ไปที่อะไรคะ ขา นะคะ รูปคุณตาอ่านว่า ตออาตา ต่อไปชี้ไปที่รูปยานะคะ ยออายา ต่อไปรูปขา ขออาขา เรามาอ่านหน้าต่อไปกันนะคะ ก็คือหน้านี้นะคะเด็กๆ ตอเต่า อ่านว่าตอ ก็เป็นตออาตา หอหีบ อ่านว่าหอ ก็เป็นหออาหา ยอยักษ์ อ่านว่ายอ ก็เป็นยออายา ทอทหาร อ่านว่าทอ ก็เป็นทออาทา ขอไข่ อ่านว่าขอ ก็เป็นขออาขา ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะเด็กๆ ตออาตา ตออาตา มออามา ตามา ตออาตา มออามา ตามา ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ หออาหา มออามา หออาหา มาหา ตออาตา มออามา หออาหา ตามาหา ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ยออายา หออาหา ยออายา หายา ตออาตา หออาหา ยออายา ตาหายา ทออาทา ทออาทา ยออายา ทายา ตออาตา ทออาทา ยออายา ตาทายา ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ขออาขา ขออาขา ตออาตา ขาตา ตออาตา ทออาทา ยออายา ขออาขา ตาทายาขา เรามาดูในช่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ ทออาทา ยออายา ทายา ขออาขา กออากา ขากา ทออาทา ตออาตา ทาตา ออาอา มออามา อามา สออาสา ลออาลา สาลา มออามา ยออายา มายา ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะเด็กๆ ตออาตา หออาหา ยออายา ตาหายา คำสุดท้ายค่ะ มออามา ทออาทา ขออาขา มาทาขา ต่อไปเด็กๆข้างล่าง เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ตามาหาศาลาใช่ไหม อีกรูปหนึ่งคุณตาเขาหายามาทาขา เดี๋ยวอ่านตามครูแนนซี่นะคะ ตออาตา มออามา หออาหา สออาสา ลออาลา ตามาหาศาลา ต่อไปอีกรูปหนึ่งนะคะ ตออาตา หออาหา ยออายา มออามา ทออาทา ขออาขา ตาหายามาทาขา จบแล้วค่ะเด็กๆ เก่งมาก Clap your hand วันนี้เด็กๆได้อ่านสระอะไรไปคะเด็กๆ สระอะไรเอ่ย สระอานั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ในขณะที่เด็กๆอ่าน เอานิ้วชี้ชี้ตามทีละ1คำเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเจอกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ